ที่คุณกำลังชมอยู่นี้คือ ทีมอภิมหา monster ที่เก่งที่สุดในเกม แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมปอนอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Seven Knights ซึ่งวันนี้เราก็มีคอนเทนต์แปลกๆนะครับเราก็จะไต่ arena ด้วยทีม monster นะครับโดยที่คอนเทนต์เนี่ยก็มีแค่ผมทำคนเดียวนะไม่รู้คิดได้ไงตั้งแต่อารีละ <laughs> โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเราก็ไปดูที่ตัวละครกันเลยนะนี่นะครับทีมผมก็ได้จัดไว้ประมาณนี้นะแต่ว่าเราจะดูที่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องดูภายในด้วยนี่อารีเป็นตัวแรกเลยนะครับมองดูไปที่ของดีครับโอ้โหแค่นี้ก็กินขาดนะตัวต่อไปนะครับตัวนี้คืออากรนะครับเลเวลก็ตัน50เหมือนกันนะแล้วก็ไปดูที่ของกันเลยนะครับเป็นไงละบวก10ตัวต่อมานะครับผีกินศพเดลิสตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างหล่อเท่นะดูดิต่อมาก็คือโฮกินกอบลินนะครับเหมือนหมาจะบอกว่าหนักนะครับของก็ประมาณนี้นะครับและตัวต่อไปนี่นะครับกุฟฟี่ก็เหมือนกันนะครับมีของโหด โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไป arena กันเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ ready fight นี่ผมตั้งอารีมาข่มขู่ฝั่งเขานะครับฝั่งเขาก็มีคริส5 ต่อ 5ยังไงผมก็ชนะนะดูของก็รู้แล้ว เปิดเกมมาฝั่งผมก็โดนเปิดก่อนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเรารอสวนนะ <laughs> ผมใส่แหวนป้องกัน damage มานะครับ3 turn นี้เลยความเกรียน ปึ๊บอุ้ย 3,400 อย่างแรง ฝั่งเขาตีไม่เข้าอ่ะบอกเลย มันก็จะถึง turn ที่3แล้วนะ โยน 1,800 เองเหรอแต่ติดสถานะน้ำแข็งเฮ้ยตายเลย skill เขาเข้าศูนย์อ่ะ ผมนี่มันอมตะชัดๆปึ๊บอุ้ยตาย ทีมยุค 4.0 นะครับทีม monster Sniper ยิงผมเข้าหรือเปล่า500เองเหรอ ยิงเบา สับทีคืนนี้ตายอากรผมออก skill โล่นะครับ อย่าให้อารีฝั่งผมโมโหนะครับเพราะว่าโหดจริง ฝั่งเราก็ตอบโต้อย่างไวนะครับนี่อารีผมสับ2ทีอ่ะ บางอาจมา skill ใส่อารี ปึ๊บ โอ้ยเกือบตายทั้งทีม อันนี้เรายังไม่กังวลนะครับเพราะว่า skill ฝั่งเขายังเบามากเลย 5,600 เลยเหรอแต่ไม่ตายนะครับเพราะว่าอากรมันถึกอะ ปึ๊บ 2,000 ตีไม่เข้า <laughs> อะไรวะ ไอตัวสุดท้ายที่ตีเบามากเลย นี่อารีผมเพิ่มพลังแล้ว จังหวะนี้ใครก็ได้ นี่อากรออก skill อีกแล้วเหรอโล่รอบ2นะครับ คิดสับไปแล้วก็ตาย1โฮกินสู้ๆ โอ้โฮกินตีเบามากเลย ไม่นะโฮกินลูกพ่ออ้อนึกว่าจะตาย <laughs> ผมนึกว่ามันจะตาย แต่อากรก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ นี่เดลิสออก skill วุบโอ้โหแทบไม่เข้าพันกว่าๆเองถึง4ตัวหน้าตายผมก็ไม่กังวลนะครับเพราะเรายังมีวัวอารีนี่ skill มา ปึ๊บ 7,000 ไม่ตายนะครับ สับอุ้ย5,000แต่ไม่ตาย เลือดมันเริ่มจะเท่ากันแล้วนะครับเราจะประมาทไม่ได้นะ นี่อากรโอ้โหมึงออกโล่อีกละนี่ skill มึงไม่มี skill ตีเลยเหรอวะที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอารีนะครับเหลือตัวเดียว ปึ๊บเฮ้ยมัน skill ตีว่ะติดน้ำแข็งด้วย นี่ ชนะไปได้นะครับก็เหลือรอด4ตัวนะเป็นไปได้โอเคนะครับเราจะเล่นประมาณ20กว่าตานะแล้วก็ปล่อยไว้เลยนะ นี่ก็คือสกอร์ทั้งหมดที่เล่นมานะครับก็ได้ประมาณ 1,100 นะดูดิมีแต่สกอร์แพ้อะ <laughs> อยากจะร้องไห้เลยปล่อยไว้ตั้งนานนึกว่ามันจะขึ้นถึง 1,500 นะเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวของอาลีมากเลยนะครับ ถ้าอาลีไม่ทำใครจะทำอ่ะ
ไอเราก็อุตส่าห์คาดหวังแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าอันนี้มันแค่การทดสอบนะก็ยังดีนะที่มันถึง 1,100 อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะ